หลายคนบอก
ส่ง
ขึ้นทุกอย่าง ขึ้นนี่คือฟังมาหมูไข่ผักเดี๋ยวน้ำมันก็จะขึ้นเครียด แม้แต่ทองขึ้นยังเครียดเลยเพราะไม่มีไง
ครับ
ทำยังไงอ่ะมีอะไรมาช่วย
นั่นน่ะสิ
ครับ
งงอยู่ใช่ไหมแล้วก็อยากจะรู้ว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทเมื่อไหร่จะได้เอาฟังทางนี้กันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้นายปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็มีการชี้แจงกรณีแหล่งเงินการจะทำโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละค่ะหลังมีข่าวว่าหนึ่งในแหล่งที่มาของเงินจะกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.จากการประชุมของคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยเหมือนที่คุณกายพูดอยู่ทุกวี่ทุกวันนะแหล่งเงินมาจาก3แหล่งใช่ไหมยืนยันว่าดำเนินโครงการตามมาตรา
ครับ
28 ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังเป็นไปตามวัตถุประสงค์และอำนาจหน้าที่ที่ประชุมไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องแหล่งเงินกู้โดยที่ประชุมพูดเพียงแต่ว่าจะใช้เงินตามมาตรา 28 แต่หากใช้เงินธกส.จะต้องผ่านมติบอร์ดของธกส.ค่ะก็คือว่ารู้แหละว่าจะใช้เงินจากงบประมาณปี 67แล้วก็ปี 68 แต่ว่าธกส.นี่สิไม่ได้ชัดเจนบอกแค่ว่าจะใช้แบบว่ายังไงก็แล้วแต่มันเป็นไปตามวินัยการคลัง
ครับ 8 นะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยทางกฤษฎีกาบอกว่าถ้าเกิดทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรต้องการจะมาให้ชี้แนะเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับทั้งแยกส่งให้กฤษฎีกาหรือว่าจะส่งพร้อมกับความเห็นของคณะรัฐมนตรีก็ได้ไปฟังเสียงเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกากันครับ
ก็คือจะใช้งบประมาณปี 67 อันที่ 2 คือใช้งบประมาณปี 68 นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ฝ่ายเลขานุการเสนอว่าจะใช้เงินนะครับ เป็นการดำเนินโครงการตามมาตรา 28 นะครับของพรบวินัยเงินคลัง นะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรนะครับ แล้วก็บอกว่าจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็อำนาจหน้าที่ของหน่วยรับงบประมาณ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการพูดถึงเรื่องการกู้เงิน จากธกส.ในวันนั้น
เอา
นี่ไง ก็พูดแค่งบประมาณจากปี 67 กับ 68 แต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องที่จะไปกู้เงินธกส.ไงคุณเอาไงอะ
งงนะ
ตรงนี้ต้องเอาให้ชัดฮะต้องอยู่ที่การตีความแล้วครับอย่างน้อยก็ต้องดูกฤษฎีกาหรือว่ามือกฎหมายของรัฐบาลนะครับว่าสามารถที่จะไฟเขียวเดินหน้าต่อได้ไหมและถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอนาคตใครต้องรับผิดชอบมากถ้าเกิดว่าเจอปัญหานักวิชาการหลายคนบอกว่าอาจจะไปซ้ำรอยกับโครงการรับจำนำข้าวก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ดีใจเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้เงินดิจิทัลล่วงหน้านะ <laughs> ไป
ใช้ไปก่อนเนาะ
ยืมก่อน10,000เดี๋ยวคืนให้ตอนเงินดิจิทัลเข้า
ก็เพราะว่านายกยืนยันเสียงดังเลย
ค่ะ
ไตรมาส 4คนไทยได้ใช้แน่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ